รู้ไหม ค่าแรงที่สูงที่สุดในโลกมีประเทศอะไรบ้าง ไปดูกันเลย จัดอันดับโดยเว็บไซต์ Rabbit Care อันดับ สิบ ญี่ปุ่น สามร้อยสอง บาทต่อชั่วโมง อันดับ เก้า อิสราเอล สามร้อยสามสิบเจ็ด บาทต่อชั่วโมง อันดับ แปด แคนาดา สามร้อยห้าสิบเอ็ด บาทต่อชั่วโมง อันดับ เจ็ด เยอรมนี สามร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทต่อชั่วโมง อันดับ หก ฝรั่งเศส สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทต่อชั่วโมง อันดับ ห้า สวีเดน สี่ร้อยสิบแปด บาทต่อชั่วโมง อันดับ สี่ สหราชอาณาจักร สี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทต่อชั่วโมง อันดับ สาม นิวซีแลนด์ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อชั่วโมง อันดับ สอง ออสเตรเลีย สี่ร้อยเก้าสิบสาม บาทต่อชั่วโมง และอันดับที่ หนึ่ง ตกเป็นของประเทศนอร์เวย์ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทต่อชั่วโมง ทางด้านของประเทศไทยเรานั้นอัตราค่าแรงต่ำสุดจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบแปด บาทต่อชั่วโมง และค่าแรงสูงสุดจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อชั่วโมง เกณฑ์การพิจารณาขึ้นอยู่กับดัชนีค่าครองชีพ ภาษี ภาวะเศรษฐกิจ และนโยบายบริหาร เพื่อนๆอยากไปอยู่หรือทำงานที่ประเทศไหน พิมพ์มาบอกกันด้วยนะ